รสชาติก็จะได้ พริกดาบก็จะได้ ดาบนี่ใส่เข้าปากไปมันจะรู้สึกว่ากลิ่นมันจะรู้รสชาติ หอมขนาด โอ้ ดูนี่หม้อขนาดเนอะ เหงื่อก็ออกด้วย ลำก็ดำ อร่อยก็อร่อย เผ็ดก็เผ็ด มันจะมีในถ้วยนี่หมดแล้วเนอะ ของกินดำนี่นะ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมช่องสุข จันตา JM 122 อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็มากินลู้กันนะครับ นี่นะครับ ลู้ แล้วก็ไม่พลาดไม่ได้ พลาดมาได้ก็คือข้าวเหนียวนะครับ วันนี้ก็มากินลู้กันนะครับ นี่นะครับ ถ้าว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหน้านะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ ครับผม กินกันเลย จิโจะ สุดยอด โอ้ ลำขนาดนะครับ ลำขนาด โห สุดยอด ลู้ บรรยากาศ ยามเย็นประมาณนี้นะครับบรรยากาศยามเย็น ยามเย็นต้องกินลาบ ยามเย็นต้องกินลูก นี่ครับ จะเห็นวิวดอยลงนะครับ ดอยลงเจียงดาวนะครับมึงครับ ฮ้อนขนาด วันนี้ฮ้อนขนาดเลย นึกว่าฝนจะตก ถ้ากินดิบนี่มันละมันได้เนอะ ต้องมีตัวฆ่ามันเนอะ กินดิบนี่มันได้เนอะ ตัวฆ่ามันก็คือน้ำแร่นะครับน้ำแร่แบบ ใสๆ แร่ก็ประมาณนี้นะครับ สุดยอด กินเพชรกินลำเนอะ ลูกเจ้านี้ลำขนาดเนอะ มาครับ กินลูกด้วยกันนะครับ ลูกนี่มักขนาด โหสุดยอดแล้ว รสชาติไม่เป็นเลยเจ้าเนี้ย รสชาติมันหมักเคยเป็นเนอะ บรรยากาศยามเย็น สุดยอด ข้างหลังผมก็ ถ้าถ่ายก็จะเห็นวิวดอยหลวงเชียงราวนะครับ เอาอีกยกหนึ่ง แถมยกหนึ่ง ต้องอย่างนี้ สุดยอด รสชาติก็จะได้ พริกลาบก็จะได้ พริกลาบนี่ใส่เข้าปากไปมันจะรู้สึกว่ากลิ่นมันจะรู้รสชาติ หอมขนาด โอ้ ลูกนี่หม้อขนาดเนอะ เหงื่อก็ออกด้วย ตึง ลำก็ลำ อร่อยก็อร่อย เผ็ดก็เผ็ด มันจะมีในถ้วยนี่หมดแล้วเนอะ ของกินลำนี่นะ หลังบ้าน โอ้ เผ็ด สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ โอ้ เผ็ด ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ เจอกัน สำหรับวันนี้ก็กราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ๆคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อุ๊ย